ขาบวม ขาบวมเนี่ยอาจจะบวมตั้งแต่ต้นขาลงมานะครับ หรือบางทีเส้นเลือดขอดเดิม นุ่ม ไม่ปวด แต่อยู่มาวันดีคืนร้าย เส้นเลือดขอดแข็งขึ้นมา และมีอาการปวดบวมแดงร้อน เกิดจากการที่เส้นเลือดขอดนั้นมีการอักเสบ แล้วก็กลายเป็นลิ่มเลือด ส่วนผิวหนังคล้ำเกิดจากการซึ่งมีการอักเสบ แล้วก็มีสีผิวหนังนะฮะมีลานินขึ้นมาสะสมมากกว่าปกติในบริเวณดังกล่าว และนอกจากนั้นเกิดจากสีของเม็ดเลือดนะครับ ซึ่งเป็นภาวะเกิดจากลิ้นหลอดเลือดเสื่อมหรือรั่ว ก็มีเม็ดเลือดแดงมาสะสมที่ผิวหนัง จึงให้ผิวหนังสีคล้ำขึ้น มีผิวหนังแข็ง เนื่องจากหลอดเลือดดำมีความดันสูงขึ้น จึงมีโปรตีนรั่วออกมานอกหลอดเลือดนะครับ แล้วโปรตีนเหล่านี้ก็มาสลายอยู่ใต้ผิวหนัง สะสมอยู่ใต้ผิวหนัง แล้วก็ทำให้ผิวหนังแข็งขึ้น แผล แผลเกิดจากการที่มีการรั่วของสารต่างๆ แต่เม็ดเลือดแดงมีโปรตีนออกมาทำให้ผิวหนังแข็งนะครับ แล้วก็เกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดมีแผลขึ้นในที่สุด อันตรายนะครับ จะเห็นว่าโรคเส้นเลือดขอดไม่ใช่โรคที่จะเป็นเพียงแค่ความสวยความงาม แต่แล้วยังมีความอันตรายตั้งแต่เกิดแผลได้ เกิดบวมได้ เกิดอักเสบได้ ดังนั้นอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ